เพื่อนๆวันนี้ผมพามาชมบ้านเดี่ยวโครงการ QDHouse St. Nature 7 นะ หลังนี้ติดถนนเลย อยู่บนที่ดิน 84.9 ตารางวา มาถึงก็ดูในบ้านก่อนเลย ตรงนี้เราจะบิวที่วางรองเท้าด้านหน้านะ เดินเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอโถงขนาดกว้าง 3.5 เมตรนะ จะเอ๋ เดี๋ยวพาไปชมห้องครัวกันเลย ห้องครัวนี่ก็จะมีฮูดดูดควันพร้อมเตาแล้วก็ซิงค์2หลุมไว้ให้แล้วนะ มีประตูปิดเปิดพร้อมเข้าออกได้2ทาง นี่กว้างๆแบบนี้เลย ล้างมือก่อน ทีเด็ดก็คือมีช่องแสงขนาด1เมตร20อยู่ตรงนี้ มองเห็นวิวนะ วิวนาหน้าบ้าน มีประตูปิดเปิดอีกตรงนี้อีกอันหนึ่ง ห้องต่อไปห้องอะไรดี พาไปชมห้อง Master Bedroom ก่อนเลย ห้องนี้ก็กว้างพอสมควรเลยนะ ขนาด4คูณ4เมตร ก็มองเห็นวิวนาเหมือนเดิม ว้าว หญ้าเขียวมากเลย วันนี้ฝนตกด้วย นี่ช่องแสง อันนี้หน้าต่างจะอยู่ใกล้ๆกับตู้เสื้อผ้านะ เดี๋ยวเราจะ built-in ตู้เสื้อผ้าตรงนี้ ต่อไปก็เป็นห้องน้ำนะ เดี๋ยวปิดไฟก่อน ห้องน้ำนี้ขนาดกว้างนะ ประมาณ 2 เมตร สามารถวางอ่างอาบน้ำได้ด้วยนะ เอ๊ะ ล้อเล่นไม่อาบ ล้างมือก่อน ขยันล้างมือจริงๆ ปุ๊บ นี่ลองนั่ง very good ต่อไปก็คือห้องนอนที่2 ห้องนอนนี้ก็กว้างนะ ติดแอร์ไว้ให้ละ มีช่องแสง2ที่นะ เปิดมาอย่างนี้ วันนี้ฝนตกแรงมากเลยเพื่อนๆ ปึ๊บ นี่ช่องแสง จะเป็นบานฟิกด้านล่างนะเพื่อนๆ ต่อไปห้องน้ำด้านนอก อันนี้กระเบื้องเหมือนเดิมนะ แค่เปลี่ยนยาแนวจากสีดำเป็นสีขาว มีมุ้งลวดตรงนี้ให้ด้วย เดี๋ยวลองปิดก่อน ปึ๊บปั๊บปั๊บ ต่อไปห้องนอนที่3 ก็เหมือนเดิม อันนี้ไว้สำหรับเป็นห้องทำงานนะเพื่อนๆ สวยมากเลย ขนาดกำลังดีเลย อันนี้มีประตูแอบออกข้างๆได้ด้วย จริงๆแล้วเป็นหน้าต่างนะ ไว้นั่งชิวๆ very good ลงจากรถก็จอดรถได้2คัน โอเค ชอบหลังนี้ไหม ถ้าชอบคอมเมนต์เลย